มดครับ แล้วก็ผึ้งที่อยู่ได้ทนได้นาน
อันเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้นี่ขนมปังอะไร
ขนมปังเชียบัตต้าค่ะ
อะไรนะ
ขนมปังเชียบัตต้าค่ะ
ที่มันข้างใน สกัดอะไรอ่ะ
เอ่อมันมีหลายตัวนะคะว่าสดชื่นหรือว่าชะลอวัยหรือว่าสมองสดใสค่ะ
ได้แบบนี้จะรอไป เอาไปคนละขวด
ขอบคุณค่ะ
สามกินให้ครบ
แล้วสุขภาพดีค่ะ ไม่ได้ผสมอะไรเลยค่ะ
ท้องเสียทะเบียนนี่
ติดต่อหนูได้เลยค่ะรับประกันค่ะ
เดี๋ยวโทษฉัน เดี๋ยวต้องกินด้วย กี่ขวดแล้วไม่รู้ รู้ตามมันข้นๆอยู่เว้ย อะไรเนี่ย
แครอทส้มค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นพวกน้ำใช่ไหมกี่ขวดจำได้ไหมเนี่ย
สิบขวดค่ะหนูเอามาห้าร้อยค่ะ
สิบขวดห้าร้อย
ค่ะ หมดแล้ว อ่า ไม่ทักไม่หันมาเห็นไหม แกเขาเดินบ้านเลย
ประเทศไทย
สมุนไพรค่ะ
สมุนไพรยาดมไทยมัสตาร์ด
บำรุงหัวใจ
หัวใจ
สมุนไพรไทยค่ะ
หัวใจ
แก้วิงเวียนศีรษะบำรุงหัวใจค่ะ
แก้อกหักได้ไหม
ได้ค่ะ
เห็นเด็กๆเขาอกหักกันเยอะไง
หอมมากเลยค่ะท่านนายกหนูซื้อไปสามขวดแล้วค่ะ
เปิดฝา
วินาไม่หอม ตั้งขาย ที่บอกว่าท้องเสียมีด้วย อ่าซื้อไป ซื้อไปยี่สิบขวด
ยี่สิบขวดแปดร้อยค่ะ ยี่สิบขวดแปดร้อยใช่ไหม
ไปของเข้าจุดเลยด้วย เดี๋ยวนะเก็บเก็บขยะเก็บขยะก็ได้นะ
ได้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อ้าวเด็กสองอ่ะ อ่ะซื้ออ่ะ สวยดีสีสวย ออกแบบให้ดีสีให้สวยให้มันอย่าให้มันลายมากนะ บางทีมันมันถูกถอดมาสำหรับคนบางวัยไง คนบางวัยเขาก็ชอบอีกแบบสีอะไรแบบ
สีฟ้าค่ะ
นี่นะผมผมไม่มีผม จ่ายตังค์
มีอะไรถุงเอาคุณ
แต่นี้ด้วย
ไม่พอมาเนี่ย
ใส่เม็ด
ขออนุญาตมองกล้องด้านกลางเลยนะครับหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสาม ครับขอบคุณครับขอชุดต่อไปครับ
แม่ฉันสั่งได้สั่งเลยเลยอะ
อืม